อันนี้ห่าน4ตัว พ่อแม่แล้วก็อีก5ตัวลูก อยู่สระหน้าบ้านของเรา ที่บ้านในโรงงาน เลี้ยงเอามาสร้างบรรยากาศมีชีวิตชีวา แล้วก็เลี้ยงมาช่วยดูแลอย่าให้งูมาอยู่แถวนี้ปีนี้ปี งู จะรบกวน คนเกิดเดือนคนเกิดปีกุลเช่นเจ๊จูกับแม่ แล้วก็เลยเลี้ยงเอาไว้ ทั้งใน การทำให้ สวยงามประดับบ้านแล้ว ก็แก้เคล็ดแล้วก็ดูแลทางด้านงูเงี้ยวเขี้ยวขอไม่ให้มา อยู่ในย่านนี้ด้วย แก้เคล็ดด้วย ทุกอย่างสมประโยชน์ สวยมากดู ห่าน จะ พิทักษ์อารักขาลูก อยู่ตรงกลาง เห็นชัดว่าธรรมชาติเขาก็ยัง ปกป้อง คุ้มครองดูแลกัน ตอนนี้ปีนี้เรามีหน้าที่คอย บริการดูแล คุณแม่ของเรา ให้คุณแม่ของเรา มีสุขภาพที่ดี มีความปลอดภัย เพราะแม่ดูแลเรามานานแล้ว ตอนนี้แม่เราก็ เป็นหน้าที่ของเราลูกๆต้องดูแลท่าน ขอแม่ปลอดภัยครับ